แซ่บตา สวัสดี สวัสดีพี่น้องหมดสุขสุขคนพบกับเจซีในตอนเช้ามื้อนี้อีกพี่น้องจ๋า หาก็ตื่นจ้าแล้วก็สิเมื่อ ผูกแขนลุงพี่น้องเอ้ย ลุง อ้ายของแม่นี่แหละจ้ามี ผู้อาวุโสของตระกูลก็เหลือแค่ลุงคนเดียว เพราะว่าซุมเอื้อยกับพากันเมื่อเมื่อแล้วเหลือแต่เจซี <laughs> เมื่อคืนนี่ไปม่วนกับหมู่มาก็ประมาณ ห้าทุ่ม อาจจะได้กลับมา ก็เมานะคะ เมานิดหน่อยแต่วันนี้ตื่นมาไปต่อจ้า แต่งหน้าสวยวันนี้จะไปผูกแขน รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ ก็คือลุงนั่นเองพี่น้องจ้า เดี๋ยวติดตามเมื่อนี่แหละในกลางบ้านนี่แหละ เพราะว่าซุมเอื้อยพากันเมื่อหมดแล้วเหลือแต่เจซีนะคะ แล้วเพิ่นก็สิมีกันเลี้ยงฉลองกันอีกนะคะ <laughs> วันนี้ก็ มีเมา เหมือนเดิมนะพี่น้องจ๋า คอมเมนต์ก็ยังไม่ได้ตอบเลยพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิไล่ตอบให้มันเบิดเบิดทุกคอมเมนต์เลยที่ เอฟ ซี เข้ามากับเป็นกำลังใจให้ เจ ซี เมื่อคืนนี่กา อ่าได้ระบาย ความในใจเนาะบาง เรื่องบางเรื่องเราก็บ่สามารถที่แบบว่าสิเว้ากับครอบครัวได้แต่ว่า คันมีหมู่แบบ ที่เข้าใจเราก็สามารถระบายได้เนาะแต่เมื่อคืนนี่ก็ได้เว้า ให้ เอฟ ซี ได้รู้ว่าเนาะว่าเป็นจั่งใดจั่งใดกะ ก็รู้สึกดีพี่น้องจ้ะอ่ะติดตามเมื่อ ผูกแขนลุงนำกันพี่น้องจ๋า มาถึงแล้วค่ะ บรรยากาศในงานค่ะ เออเออย่ามัน มันย่างง่าย สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ มีวินัทเข้ามาแต่นะ ได้อะไรกินคะ ในใช้ผู้อาวุโสฉันน่ะ
โอ้ยใช่แหละ
โมแม่นเมาหรือบ่
กำลังไปนับเงิน เออแล้วมาพี่ก็ได้
ได้อะไรกิน
เออสวัสดีทีมงาน
อืมให้มันเลยจะนะ
ได้อะไรกิน
อีหยังอันนั้นนะ
ส่วนเกิน
พี่น้องเอ้ยสมัยพัฒนาผู้ชายถือผ้าแทนเมียซุมือนี่นะอุกอ่างทางใจ เมียน่ะก็บ่ได้น้อยหน้านะคะผม
ใกล้จะคลอดแล้วค่ะ
บ่แม่น
แปดเดือนแล้วจ้ะ
สิบสองเดือนแล้วบ่มาอันนี่นะ
ลูกอีก ลูกก็คนโตค่ะ
ใช่ อันนี้บ่ อ่ะอ่ะอ่ะคุณมือกล้อง พ่อใหญ่
พ่อใหญ่มาทางนี้แล้วเอามา
เดี๋ยวจะพาออกมาให้เบิ่งนางหนาซะก่อน พี่น้องเอ๋ยมานั่งพี่ มีเบ้าหมองสงน่ะ
อย่าเมาไหนลูกโต๊ะ
นี่แล้วน้องชายคนเดียวโอ้ยน้องชายแบบว่า ลุงอ่ะผู้เดียวนี่แหละพี่น้องเอ๋ยผู้อาวุโสในตระกูลที่เหลือ กะย่อละวะเฮ้ย
เดี๋ยวกัน
เออเอาไปเป็นลำเรื่องบ่ตอนนึงน่ะคือเห็นอยู่เธอลำเจ็ดลำ
อืม ตอนใด อื มหูจักจะบ้าว่าลานน่ะเป็นนางเอกมาล่ำเรื่องนะ
จากแล้ว
มาลำลังหมู่พี่น้องเอ้ยคนสวย
เรื่องอีหยังก็เลย
ซัมมาปี
คนสวยก็คือมาลำลังหมู่
คือบ่มีเงินจ้ะ
บ่มีกับผูกแขนนี่สิ
บ่ให้บ่ให้ก็บ่ให้หลายดอก ลุงน่ะก็เว้ายากยากพี่น้องเอ้ย คันมามาแหละใจใหญ่
คันบ่เมาเด้
คันว่า คันไปให้ผู้สาวน้อยก็บ่ว่าดอกผู้สาวดอกผู้สาวเฒ่าๆอ่า
ตกลงสิเข้ามาเทศวันนี้นะ
ให้ผู้สาวน้อยมันแฮงกระพิษเลยให้ผู้สาวเฒ่าเด้
ห่วยผู้สาวน้อยมันก็เป็นตาให้แต่ว่าอันนี้ผู้สาวน่ะก็
แต่ลูกแต่หลานพี่น้องเอ้ย
เฒ่า
ลุงก็เหลือผู้เดียวนี่แหละอ้าย
โอ้
อ้าวอันนี้แหละก็คือลุงอ้ายของแม่นี่แหละพี่น้องเอ้ยเหลือผู้เดียวนี่นะ
แม่ อืม
มีผู้เดียว
<laughs> สิเข้ามาตีลุงแล้วบัดนี้
เบิ่งหาเงินให้สักก่อนเด้อ
เออ
อืม
มีเงิน
บ่มีเงินก็ได้นะ
มีเงินร้อยเดียวนี่เออ
ให้ค่าเหล้าค่าเบียร์ลุงแล้ว
เอา ปีใหม่
เดี๋ยวก็ไปง่ายเออผูกไอ้ลุงโบราณ
อืม
อ่ะเด้อปีใหม่แล้วลูกหลานก็บ่มีหยังให้ก็ขอบุญขอคุณนำลุงนี่ล่ะ
ร้อยแหง
ไปรับไปรวยเออ
อ่าให้
พรในร้านแน่ลุงไก่อยู่ดีมีแห้ง
เจ้าร่ำเจ้ารวยว่า
ให้คลิป
อ่า
ให้คลิปเจซีปังๆเด้อเนาะ
ปีใหม่น่ะบาดนี้เฮ็ดหยังก็คิดหยังก็มันคือรถนะ
อ่ะ
อ่า
เออ
จังสิได้เบิ่งลุงต่อไปเฮ้ย
โชคมานเด้ เฮ็ดหยังก็ได้เออ
ใส่ลูกใส่หลานให้ลุง
เจ็บไข้บ่มีเด้อบาดนี้เจ้า
บ่มีมีแต่มวนดงดงบาท
มีแต่ว่าน้องดงบ่
อ่าปีใหม่แล้วก็ขอบคุณขอบคุณนำลงดี
ตรง นี่แหละ เอื้ออายของแม่พี่น้อง
โชคให้มานบาทนี่นะร่ำรวยร่ำรวยอีหยังบ่ดีก็ถิ่มไปในปีเก่าเนาะลูกเนาะ
เออ เออ เออเออเออโอ้
ตบหัวให้ลูกนะ
อืมนะ เออโอ้ยเบิ่ง เออ
ร้านผูกก็จะผูก
ให้ลาดคือ
แห้งกะลานมูลผู้เดียวนี่ได้
เบิดเท่านั้นแหละ
โอ้ หมดตระกูลบ่ได้
ผูกแขนหน่อยไหม
เออ
มีผู้ใด
เออ
สีผูกแขนให้ลุงเนี่ย
ข่อยบ่ผู้
เออเจ้านะผูก
จะให้รับผูกให้
อันนี้เจ้าผูกให้ข่อย
เออมา
อันนี้ข่อยผูกให้เจ้าข่อยผูกเจ้าก่อน อ่าถ้าได้ให้กันนี้ให้กันนี้ให้กันนี้บ่เอาอันนั้นนั่น
เอาย่อมาดู มาโลด
ดีก็เท่าดีก็เท่าเด้อลูกเด้
เอาได้ไหนมันมีธุระ
อโอ้ยคันให้นะก็ให้น้ำเมานั่นแห้งก็บ่อยากให้กินนี่
บ่กินได้ลูกเพิ่นมักแท้ๆ
อืม อ่าปีใหม่เลยอยู่ดีมีแห้ง
กินกันอยู่ดีมีแห้งคือเก่า
ลุกได้เลย
มันร่ำรวย
ลุงนั่นก็ได้อ้
อย่ามองเด้อ
ร่ำรวยร่ำรวยอยู่เป็นโฮมโฮมใส่ลูกหลานไปดนดนได้เหลือผู้เดียวอยู่จนฮอดร้อยปีพุ่น
าวเป็นหยัง
เล่นขี้ตัวเอง
<laughs> คันเบามัน
เอ
บ่เอาปานนั้นดอกลุงน่ะบ่เอาปานนั้นดอกเออ
บ่ปานนั้นบ่ได้
ยังก็ว่าสี่ห้าปีนี่ละเออ
เอาผู้ให้ล้านนะแม่มานี่
ก็ก็กินเหล้าฉันก็กินน้ำ
กินน้ำอีกแล้วมีแต่กินแต่เหล้านั่น
น้ำมวนน้ำมวน
น้ำมวน น้ำมวน
อ่า
ผูกแล้วเดี๋ยวมาผูกให้เฮาเด้อพ่อ
ใครอยู่น้ำเปลี่ยนนิสัย
อ่าให้คนนี้ให้คนนี้ดีกว่าเก่า
บ่ทันได้ผูกให้เฮาเด้อ
โอ้ยลุงบ่ทันได้ผูกให้เฮาได้เนี่ยนะ
เด้ อ เอออ่าเต้าให้ได้
เออคือบ่มีไผ
มานะแม่มา
เต้าต้องเข้มแข็งเด้อเบิ่งเรื่อยเบิ่ง
ย่อว่ะ
ป้าเบิ่งลุงแล้วปีใหม่แล้ว
บ่ได้มาบ้านน้องแดงก็เอามาเนี่ยพ่อ
เออเจ้ามีสุขภาพเข้มแข็งร่ำรวยเด้อ
เอ
คือ
สาธุ
ยังก็
อ
คือคิดเลยนะ
อยู่ดีมีแฮง
เรียกเขาบอกใจเขาจะ
เงินทองยังแต่ไหลมาคือเก่า
มามาผูกให้เฮาแน่บ่ทันได้ผูกให้เด้อ
มามาพวกนี้นี่ก็
เออผูกให้ผูกให้ดาน
อ่า
ลืมลืมให้ลุง
มา
อืม
อาหายก่อนนี้หายก่อนนี้ดี
บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยพี่น้องจ๋า
เออ
ยัง
อ่าเราเนี่ยอยู่ดีมีแห้งเด้อพญาโลกา
อบอุ่นญาติพี่น้อง
อันนี้ไปทั้งใหม่บ่ได้ปีใหม่ปีเก้าแหละ
เออ ให้ช่วงให้เศร้าแน
อันนี้ไปเออ่เฮ็ดยังตำยังกะให้มันรู้ลงแน่ยังก็ได้เออ
มีแต่เจ็บออดออดแอดแอดอยู่ เออ
มันจะได้ผัวบ่จักสิ
หาให้แน่ หาให้มันผู้เป็นตะเพิงผ้าอาศัยได้แน่บ่แม่น
ห้วย
เอาแต่
แก่นมันบ่
เออมีแต่
มาจับให้ไปหากินจะกินอะไร
เออ
อ่าผูกให้แน่ปีใหม่ผูก
กัน
อืม
ให้ลูกได้ได้เหอะอยู่ดีมีแฮง
ลูกเอาลูกเต้ามีแต่อ้ายเอ้ยน้องเมื่อนี่แหละพี่น้องเอ้ย
อันนี้ของล่ะ
จะพี่น้องนี่แหละเอื้อย
อ่า
เอื้อยของเจซีลูกลูกพ่อใหญ่บาท
ดีแม่เด้ อ สุขภาพเข้มแข็งได้บาดนี้โชคให้บ่ให้มีแล้วบาด
มีแต่ร่ำจะ
แหมมึง
เออ
รวยเลข
มีเงินร้อย
มีแต่ร่ำแต่รวยเด้
สามตู่ผู้จะ
อเออ
ในน้ำมูแน่จะมีหังสิมี
บ่ถือกระยามันดอกขอแต่อยู่ดีมีแห้งอ่าแข็งแข็งเด้อ
อยากถืออยู่แต่แล้วมันบ่มี เปลี่ยนน้ำพ่อใหญ่นั่น มาเปลี่ยนให้เขาแน่ไปร้อย น้ำพ่อใหญ่หวาน
มีมีบ่
ลุงขอคืนเงินนะบัดนี้นะ
เออเอา
เอาไปสิให้อีหลีได้อบัดนี้
เขาอยากแตกเงินไปร้อยจะมีอยู่บ่
ขอไปเลย
แตกไปร้อย
เขาอยากแตกไปร้อยอันนั้นก็ไว้
เออ
เอาไว้ตีนะ
บ่บ่มีใบลอยเขาแตกเบิดแล้ว
ว่ามันมาที่คืนไหนลี
เขาแตกหมดอีกแล้วใบร้อยนั่น
เออ
บ่ยอคันบ่บางนี้นะ
แตกแตก บ่ได้แล้วเอาได้
บ่สูงบ่
บ่เป็นหยังดอก
โจมไม่เวลาโจมพ่อใหญ่นะ
ฮะ เงินไปร้อยพันหนึ่ง
ไปจมปู
แต่ก็แม่น้ำคนนี้
แตกเบิดแล้ว
นี่แต่ให้เขาหมดแล้วนี่นะ
เพิ่นน้อยไผก็แตกผูกแขนอยู่แล้วมือเพิ่น
เอาไฟ
โอ้ได้ฝ่ายมาแต่ใต้ผู้ใดนี่นั่น
แน่เออ
บ่ได้ธรรมดาได้มาแต่จานผู้ประจักษ์นี่นะ
เบิดละ เออว่าด้านใต้บ่
จานบุญมีผู้ประจักษ์นี่
ภาพเขาเองทำเอง
ไว้ดึงนะ
เบิ่งเบิ่ง
บ่ได้อยาก
อย่าดึงแฮะบ่บ่
ฝ่ายผูกแขนก็แปลกๆหมู่อีเนาะ
บ่บ่บ่ มาสิผูกกันเบิ่งนี่ก็จะมา มันเป็นหยังคือช่วยแท้เบิ่ง
เอา
สวยบ่
ว่ายังมีแต่ปีใหม่เลยมันก็
เอาดีกว่าเก่าเด้อ อ้าว
ฮะ
จะสุขจะมันเด้อหา
อกอ่างทางใจ
เบิ่งก็เบิ่งแง่ได้ เออปีใหม่เลยได้บัด
ทีมงานของเจตุก
เก่าให้มันหนีไปผ่านไปแนวมันโศกมันบ่โศกบ่รวย
น้องมาแจกมัน
มันหนีไป ปีใหม่มาเจะสุขจะมานเด้อจะร่ำจะ
เก้า
เอออยู่ดีมีแฮง
รวย อ่าอยู่ดีมีแฮง
เก้าหนึ่งเขาว่า
เออ
เออมาเฟิร์สจะมาสีเขาสียองใช่ไหม
ไปผ่านไปใหญ่
โอ้ยคือความเด้อ
อันนี้นะ
เออ
เต้าออกในเขาสิดึง
เรามาผูกให้เอื้อใหญ่ผูก เอื้อยน้อยเอื้อยเอื้อยร้อง
เรายากเราบ่ได้ลงมา
มีแต่ยากที่เนี่ยมีแต่ม่วนอุ้ย โอ้ย
ระวังหางยาวออกท่านบ่รักษา
ว้ายแตบดีก็ได้
โอเคก็จะ
มามามา
อ่า โอกาสบานนี้
มานี่นะก็อ้าวปีใหม่แล้วก็
ใช้เลยเกิดเข้านะไปใจเลย
อยู่ดีมีแห้งเอื้อยก็ได้
อ้าว
ช่วงให้เศร้าแน
เออเขาก็ไปใจแล้วถือเกิ่บ
เอามาบ่ได้ทันไม่ใช่เสียงซ้ำ
เศร้าออดออดแอดแอดนั่นบาดนี้นั่น
เด้น่ะลุง
ไหน
เกิดได้ได
บ่ร่ำบ่รวยกัน
คันเว้าเลยอย่าให้นะน้ำตาจะไหลออกไหลออกนั่น เฮ้ย
ไปบ่ได้อยากให้ไปจะมาไม่หูข่อย
หลังนี้ เอ้ยเอ้ย ให้อยู่
โอ้ยให้เบ้าแน่
อยู่เป็นช่วงมันหมายเอ้ย
โน่ ช่วงให้เศร้ามันนี่นะบ่ร่ำบ่รวยก็ให้อยู่ให้มีเหือมีแห้งได้ทำมาหากินเนาะ
เอ้ยก็เช่าเลยเออ
ทำเฮ็ดให้ไทยนะได้นี่กาสาธุอ่าอยู่ดีมี
เออ สาธุให้ร่ำให้รวยเด้อบัดนี้เด้อ
ใส่ละอายผู้ที่สองบอกมานี่มา
มา ให้ผู้อ้ายผู้ที่ชอบผู้ หัวจะโดนตา
เออไอ้ลอยอยู่ใส่
เลย มาน้องสาวสิผูกแขนให้นี่มา
ไอ้เสียงเมื่อแล้ว
เออ เที่ยงหนูเมื่อแล้วบอก
เอาน้ำหอมคือไปเสียงแล้วเราเมื่อน้องบัวแล้วจะให้ผูกน้ำลังแล้ว
เออบัดนั้นจัง
เออ เอาเพิ่นสิผูกให้ทุกคนก็ย่าแล้ว
มาค่ะมาคือห่อน
บ่ลง
โอ้โอ้มา
ว่าสิปลูก
ผูกแล้วแล้วก็หดน้ำหอมแน่
อ้าวเอ้ยเจ๊ใหม่เลยได้โอ้ยหุ่มอยู่ว่าคือแขนใหญ่แต่ดิ
เพิ่นต้วนได้เพิ่นตุ้ยได้เดี๋ยวนี้ลุงร้อย
มีแหงสั้นละวะน้องนะ สั้นสู่ได้นี่นะ อยู่ดีมีแหงโศกให้มา
ให้ร่ำให้รวยเด้อ รวยแล้วหาเงินก็ให้ได้กว่าเก่าแล้วบัดนี้นะ
นี่ร่ำรวยอยู่ดีมีแหง หายพยาธิโลคาหายหยังก็ได้เฮ็ดหยังก็ให้ได้เฮ็ดหยังก็ได้ได้ได้มิแต่ได้กับได้ปีใหม่นะ
ให้ได้รถวิโก้บ่ได้เลย
อ่าให้คลิปเจซีปังๆ
มา
มาผู้นี้ก็มาบัดนี้
ผูกแขนซ้ายขวนมา
คือ
ผูกแขนได้ก็สิผูกผูกฮอดขาผูกว่านี่นะ
พอไว้ซะ
เออ
อ้ายนะหลายๆอ้ายนะ
ไอ้ตัวนี้ผูกคอลง
โอ้ยส่วนมันความเลือกยังอยู่ดีนะบ่ดี กำเอาแน่
เออ
อ่า
ค่ะ
ปีใหม่มาอะไรอีหยังที่บ่ดีอีหยังที่จำมาผ่านมาไงมันผ่านไปบัดนี้นะเริ่ม
อย่าบังก็
ย่ออยู่บ่เฮ็ดคือเก่าแล้วบัดนี้ยังกะ
ต้นใหม่ ให้คืดเอาได้ไงเฮาได้นะมือเท่าเลยได้เฮานั่นบ่ได้อายุน้อยๆได้ ลูกเต้าก็ใหญ่เป็นฟังเป็นฟ้าแน่แหละก็ได้
เดี๋ยวมันสิมันใช้วันนี้ได้สิไปต้นไปซื้อ
เจ้าก็เป็นเสาหลักของเฮือนของซานน้องได้ดีนะอย่าให้บอกให้สอนหลายเมื่อยม้อยซอยเหม็น
ยา โอ้ มาหายกะแท้หายอายแท้น้องเพิ่นคือหายจริงแท้น้องกะ
ให้แต่ว่า
โอ้ตายแล้วบังบ่เข้า
ก็อยากให้เป็นคนดีว่าทุกผู้ทุกคนแต่ว่าไอ้น้องนั่น
อืม อ่า ไป
อืม
ไปซื้อยาสูบยาสูบเหล้าเย็น
คือบ่หดน้ำหอมแน่
ซื้อยาสูบกับเหล้า
อ่าลุงเวียด
เพื่อมัน
มาเด้อมาเด้อ
ยาเหล้าเย็นได้
ผู้แลนผู้แลน
เขียว ยาสูบเหล้าได้ ของลุง
เป็นตาสิให้หลายเนาะเวียด
เดี๋ยวว่าน้องผูกให้ไล่ก็โม
อันนี้ก็คือกันมีแต่ขี้พญาติขี้พะเฮงแหน่มาทิ่มไปได้ปีเก่าเด้อบัดนี้นะเด้ออยู่ดีมีแห้งให้ช่วงให้เช้า
เพิ่นให้พรไอ้เอ้ยน้องพี่น้องเอ้ย ให้พรแล้วก็เป็นตาย้าน
ห่วยเอาแบบนี้
อย่าสั่นอย่าสั่นอย่าสั่น
เอาแบบนี้รู้ได้มันจังหนีพญาตินั่น ช่วงเช้าบาดนี้นายโศกมาโศกมาลำรวยลำรวย
เออแบ่งครึ่งนี้มึงกับกูนะ
อีเนาะ
มาให้เอื้อยบัดนี้
อืมนั่นดิอันนี้ก็เอ้ยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เอื้อยอันนี้ก็ได้เออ
ญาติโกโหติกาจะแม่น
เออมันญาติหลายเดี๋ยวมาได้ได้
หลาย
ลูกพ่อใหญ่หวาด
แสลง
พญาติหลายอืมเอาปีใหม่กันสักกี่บาทได้กันอยู่ดีมีแรงโศกมาลำรวยแล้วทำมา
สิหลายคนเลยเด้อ อืม
ไปได้บ่ดีไงไปได้ปีเก้าแล้วนะเฮ้ยเอ้ย
ค้าขาย ทำมาค้าขายอิหยังกาให้ได้ปังปังขายดิบขายดีไปเทถิ่มเทควางอื้มอ่า
โอ ยสา ธุ
ใครอีกบัดนี้นะชู
พี่นางนะผูกกับพี่นางแน่น่ะ
จ้อยบ่
กับผูกแต่ว่า
บ่อยากผูกบ่
เออ
เออเอ้ยรวยแล้วเออเอออันนี้นั่นเรารวยบ่
เออ
อันนี้สิไว้ให้ให้พี่นางซะ
เออพี่นางกับนางอยู่สามคน
อ่าอยู่นี่แห้งหลังนั้นได้กับเอื้อยกับขั้นลำรวยกับเบิ้งน้องเบิ้งนุ่งคือเก้านั่นแล้วเฮ้ย โอ้ยที่ไม่ปลาเนาะนี่หลายญาติพี่น้องนั่น บ่ให้พิษให้เลวกันให้ฮักให้แพงกันได้เกิดมาเป็นพี่เป็นน้องกันแล้วมีหยังก็เว้ากัน
เฮ
อยาก้เก่งอ่ะ
ย นั่นนั่นโยน
กูเป็นไผ่สู ฮะพี่นางมา
ยังบ่ฮู้ว่าตัวเองเป็นไผอีกแล้ว
เด็กน้อยพอได้บ่ทันเท่า ฮะ บ่ร้านบ่เกี่ยว
บ่เกี่ยว
ร้าน ร้านยังน้อย
ร้านมาเบิ่งอีดอกบ่ตาม
หาเอาชูนั่น อ่าอยู่ดีมีแห้งเด้อพี่นางเด้อปีใหม่แล้ว
เจ้าในเก็บ
แห้งพญาติโลค่าอย่างนั้นละสิ่งที่ปรารถนาก็คือ
ให้เขามาเอิ้นไผน่ะนะ
บ่อยากให้เจ็บให้โซ่นั่นแหละอยู่ดีมีแห้งให้มี เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้นี่นะบ่ได้ขออิหยังเดี๋ยวนี้นะอ่ะ
ก็ลำก็รวยจ้าตู่อยู่ดีไม่แห้ง
ลงทุนไปสองพันบาทมื้อนี้ขึ้นมาแปดร้อย
เป็นร้อยล้านแล้วให้พรแล้วแน่
อ้าวอันนี้กับพี่สะใภ้คือกันนะคะพี่น้องจ๋ามาแต่ห้องเงินจอกเงินจำไม่ไม่กับบัตรเล่นผูกแขนนะจ้าเสื้อกับบันนี้ไก่วิทย์ในบ้างเมื่อเคาะเบิดเข็นมานี่มาอยู่น้ำลูกน้ำเต้าน้ำเมือนอยู่เฮือนอยู่ซานมานี่ก็ได้อ่าไปท่องไปเที่ยว ขวัญจะไปเล่นให้โลเล่นไฟไกกลับมาจ้ามื้อนี้วันนี้บ้า
ให้แล้ว เอาคือว่าบ่เก็บไฟเก็บแต่มัน
เอา เว้าบ่เป็นอะไรเว้าบกบกอยู่ บดาล้านนั่นเด้คือจังกัน
ร้อยบาทให้เขาร้อยล้านเด้อน้องเอ
ว่า
ร้อยล้าน
้ย
เออ
มาเยอะๆเบิ่งคนเอื้อย
อ้าวให้โชคให้มานได้บาดนี่นะ
มาได้มาเบิ่งเอื้อยแน่
หาหยังก็ให้ได้
น้องน่ะก็บ่ได้มีดอกก็บ่ได้กินได้ใช้นี่ล่ะอ่า
พอได้ใส่ได้จ่าย
เอออยู่ดีไม่แห้ง
มาแม่หมอมาผูกให้เล่านะ
เรากลุ่มเบื่อยกลุ่มน้องหมดทุกคน
แม่นนั่นแหละ
มาพี่นางน่ะก็จะแม่นลายอื้อ ฮะ
ยังพี่อาย
เคยกับมี
พี่เคยบ่บ่เห็น อ่ามานี่จะบอกแกไปกันเท่าแล้วอยู่ดีมีแห้งอยู่มาในบ้านนี้นะ
ไปจาน
จะว่างมัดเคาะบดเข็น ความทุกข์อย่าให้ได้ความไข่ยาสูมีเด้อวันนี้เด้
อ่า
ออ้าว
พญาโลกากันไปน้ำปีเก่า
แน่เมิดเหลือสองร้อย
มาเลย เดือนจังดอย
เหลือสองร้อยก็เอาไว้
ยังไว้มาเอ้ยสิผูกให้เด้อเออเอ้ยน่ะบ่มีเงินใส่เด้อน้องเอ
เอ้
ยให้อยู่ดีมีแฮ
อน้องก็บ่ได้อยากได้น้ำเอื้อยดอก
งเออ
ให้เอื้อยรวยก่อนน้องจังสิเอา
ผูกเอื้อยร้อยบาทให้เขาร้อยล้านเข้าแรงโลดให้มันได้มันนั่นโลดเออ
ให้ข่าวมือแรง
โยกให้มันอยู่ดีมีแฮงอ่ะมันเยินมันเยินเออ
พ่อผู้บ่าวน้อยหลายๆเด้อว้ายผู้บ่าวน้อยไม่ได้เสียเงินนะคะ
เออ เอามา
เธอสิบสี่นาทีแล้วเด้อเอาเธอสิ
อ่ะ เป็นอันว่าอันเสร็จสิ้นแล้วล่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็มาผูกแขนผูกคอต่อแขน
แขนพี่แขนน้อง
ญาติโกโหติกายังอยู่อีกเอื้อยอีกผู้หนึง
เราจะเมื่อบ้านปู
พี่น้องที่
ไปเที่ยง
แล้ว
ไก่ซีติดแทดกันเหลือซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยไปมาหาสู่
ไปใส่เมื่อบ้าน อืม
อยู่ดีมีแห้งเบิ่งแห้งหักแพงกันจังได้กาขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเจซีและก็ญาติญาติพี่น้องมื้อนี้ ขอบคุณหลายๆจ้ามื้อนี้ก็สิได้กินข้าวแล้วค่ะ
สบายดีพี่น้อง
แล้วมาอีกแล้วแล้วมันเต้าดิ